<coughs> เอาละ เราก็จะไม่ย่อท้อต่อไปในการเปิดหาตัว 1% นะครับผม เปิดประเดิมมาเป็นพิกซี่ สอบไปเป็น ladybug เห็นสอบตัวนี้แล้วสุวัฒท้อ โอเค ladybug พิกซี่ โอ้โห โอ้โห อิมอีกแล้ว อิมนี่ผมว่าเป็นเมาส์ดีกว่านะ น่าเขารู้สึกผมว่าเมาส์น่าจะดีกว่า วันขุดรัวๆกว่านะ โอเค อิมอีกแล้ว อิมบวกพิกซี่ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ เราจะเปิดไปเรื่อยๆ หมดก็ได้ ไม่หมดก็ซื้อ <laughs> โอเค สุดท้ายครับผม โอ้โห เคมปี้ เอาละ ไข่พิกซี่มีเท่าไหร่วะ ไอ้ไข่เอนชาน ไปนึงอยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ ดีเจไม่ใช่ อีสเตอร์ นี่ เอนชาน ไม่ต้องห่วง ผมก็ฟาร์ม quest ไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่งก็ได้เอง เชื่อผม เอาละ เจอกัน